คุณ นะคะชาวจอ เด่นมากๆอ่ะ นะคะ เอ่อจะมองว่าเป็นช่วงเวลาของคุณค่ะครึ่งปีหลังที่รุ่งโรจน์มากๆหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเลยเป็นช่วงจังหวะชีวิตขาขึ้นตายแล้วเปิดไพ่ ขอแสดงความยินดีมากๆนะคะช่วงจังหวะชีวิตขาขึ้นนะคะต้องบอกก่อนว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินนะคะหรือรวมไปจนถึงช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์ที่มั่นคงได้ไหมได้ด้วยในครึ่งปีหลังรวมไปจนถึงคุณอาจจะได้ทรัพย์สินทรัพย์เก่าทรัพย์มรดกธุรกิจกิจการมีความมั่นคงมากๆนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ช่องทางรายได้ของคุณคุณเก่งในการหาเงินมากๆในครึ่งปีหลังนี้หรือครึ่งปีหลังอาจจะหมายถึงว่าไม่ว่าคุณจะเจออะไรหรือไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะคุณนะคะสามารถ ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเงินนะคะนั่นคือโชคดีของคุณมากๆนะคะของชาวจอส่วน บางท่านงานที่ต้องใช้ความสามารถพิเศษได้ไหมได้ด้วยก็เป็นเงินเหมือนกันนะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าคุณมีช่องทางการเงินลู่ทางการเงินเข้ามาหมุนเวียนมากกว่าหนึ่งช่องทาง หรือคุณกำลังจะมีโอกาสได้งานทางเลือกใหม่ๆเกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะรวมไปจนถึงชาวจอหลายๆท่านในครึ่งปีนี้ก็อาจจะหมายถึงการไกลบ้านได้นะ นะคะเดี๋ยวขอดูก่อนค่ะ ชาวจอขอแสดงความยินดีกับคุณไว้ก่อนดีกว่าเพราะไพ่รู้สึกว่าเปิดออกมาเนี่ย เอ่อเรียกว่า น่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะนี่ยังไม่เปิดนะเนี่ยนี่ยังไม่เปิดไปไปครบเลยนะนะคะการติดต่อผู้คนต่างๆนานาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะคุณนะคะการติดต่อผู้คนต่างๆนานาการเจรจาการสื่อการค้านะคะต่างๆอาชีพอะไรต่างๆนานาอาชีพสื่ออาชีพใดๆก็ได้อาชีพการเดินทางใดๆก็ได้นะคะโดดเด่นมากๆเลยโดยเฉพาะท่านที่ทำอาชีพการเดินทาง อาชีพไปเกี่ยวข้องกับต่างต่างถิ่นแดนไกลนะคะตรงนี้ก็ยิ่งโดดเด่นมากๆการตกลงการพูดคุยพ่อค้าแม่ขายคุณอยู่อาชีพพ่อค้าแม่ขายคุณนะคะช่วงครึ่งปีหลังนี้คุณก็มีเงินเข้ามาค่ะนะคะ ส่วน เอาเอาจะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่น่าจะใช่เอาแค่บอกว่า ดวงชะตาของคุณน่ะ มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันที่ดวงชะตาของคุณของคุณจะดีมากๆนะคะจะดีมากๆบางท่านมีโชคบ้านโชคทรัพย์โชคสินบางท่านได้ไกลบ้านนะคะบางท่านการทำอะไรก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จมากๆในชีวิตนะคะในเรื่องของงานนะคะคนใกล้ตัว เพื่อนพ้องเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วน บริวารสนับสนุนคุณค่ะให้งานของคุณเสถียรมากๆนะคะในช่วงจังหวะนี้ด้วยใครอยากจะมีหุ้นส่วนใครอยากจะเริ่มเริ่มต้นทำอะไร